เก้าเป็นไงบ้างวันนี้โอ้โหพลิกไปพลิกมาไม่รู้กี่ตลบเลย
ครับ อย่าเดินก็กลัวกลัวแบบร่างกายไม่ได้ขยับนานแล้วไม่ได้ชกอาชีพนานแล้วกลัว save แรงไว้ด้วยครับ
ต้นๆเราก็มีโดนต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องไปหลายหมัดเหมือนกันมีมีอาการเจ็บอะไรไหม
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับ
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้โดนนานนะมันก็เลยเหมือนมีสะดุ้งเหมือนกัน
ครับ ครับเพราะว่าชกสมัครเล่นมันมีเกาะครับมันใส่เกาะใส่อะไรมันก็
อ๋อ
save ได้แต่แต่อันนี้มันไม่มีอะไรครับ
ครับไม่ได้โดนเตะโดนต่อยแรงๆมานาน
ครับผม ครับผม
พอใจผลงานไหม
ก็ยังไม่พอใจครับ
วันนี้ มีอะไรที่ต้องแก้ไข
ก็ได้ขยับบ่อยๆก็น่าจะเรื่องระบบหายใจมากกว่าครับผม
อ่าอ่าที่เราหายไปหกเจ็ดเดือนเนี่ยเพราะว่าไปต่อยทีมชาติ
ใช่ครับผม
แล้วจบ จบไฟนี้ก็ต่อต่อเนื่องได้เลยไหมหรือยังไง
ต่อต่อเนื่องได้เลยครับต่อเนื่องได้เลย
อ่าต่อย muaythai อาชีพปกติแล้ว
ครับผมแต่เพราะว่ารายการ
ครับ
ของทีมชาติยังไม่มีครับ muaythai สมัครเล่นยังไม่มี
หายไปนานนะชกล่าสุดมกราคมวันนี้ชกดีแบบผิดหูผิดตา มีใครมาเชียร์เป็นพิเศษไหมครับ
ก็มีแฟนมาครับ
ไหนขอดูหน้าแฟนหน่อยได้ไหมเปิดตัวหน่อย
เข้ามาเลย
ไอ้
เข้ามาเลย
ครับ
มีเซอร์ไพรส์
ครับ
มีเซอร์ไพรส์ด้วยครับ
นี่ครับดอกไม้
เอาได้ดอกไม้แบบนี้ทำไงดีทำไงดีทำไงดี
ถอดแมสก่อนถอดแมสหน่อย
เอ อทำไงดี
อ่า
หนึ่งก้อนแหละแหมจะได้หายเหนื่อยเอา
อ่า
สักหน่อยสักหน่อย
อ่า
เอาฉีกก่อนเลยหนึ่งก้อนเย้
อ่าไว้ฟูนานด้วยนะยึกยักยึกยักอยู่
เอาพูดอะไรกับทำคนอ่ะวันนี้ทำสำเร็จแล้ว
ค่ะก็ดีใจค่ะที่ทำสำเร็จเพราะว่าตั้งแต่คอย support คอย เพราะว่าเห็นเขาตั้งใจซ้อมมากค่ะ แล้วก็คุมน้ำหนักดีมาก ทานอาหารได้ดีมากค่ะ ก็คอย support ก็ดีใจค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าเก้ามีอะไรอยากจะพูดกับพี่โบ๊ทไหม
ก็ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งมวยอาชีพหรือมวยสมัครสมัครเล่นเขาเสี่ยโบ๊ทเขาไม่เคยกักครับ
ครับ
ให้แบบเด็กเดินตามฝัน
อืม
แบบที่ต้องการก็สนับสนุนทุกทาง
ครับ
ดูแลทุกอย่างก็ขอบคุณเสี่ยมากๆครับผมไฟต์หน้าทำให้เต็มที่ครับ
ครับ อ้าว
ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็มีเซอร์ไพรส์
เป็นรุ่นน้องเขามาทั้งวันนี้แหละ ทนไปก่อน สักวันนึงมัน เราก็เดินตามทุกข์ เขาเอาเราทุกอย่างเอาเอาเราเอาเอาจนไม่เหลืออะไรอ่ะ เอาเอาเอาจนขายเราก็อยู่ไป
ยังไงครับบังหนุ่ย
ไม่รู้นะดูกันเอาเอง
ครับ
ถ้าในสายตาผมผมก็มองว่าไม่แพ้
อืม
อาวุธก็สูสีแล้วเราเป็นตัวเดิน
ครับ
อาวุธนะยอมรับว่ามันสูสีไงแต่คือมวยตัวเดินมันต้องได้เปรียบอยู่แล้วยุคนี้นะ
ครับครับ ครับครับ
แต่ยุคก่อนเรายกที่ผ่านมาเราก็ไม่รู้นะแต่ยุคนี้เราน่าจะเราอย่างเก่งก็เสมอก็ถือว่าน่าเกลียดแล้วนะผมว่า
ครับดู
แต่อย่างว่า
ดูดูบังหนุ่ยเมื่อกี้พอใจผลงานน้องเลยแล้ววันนี้
ก็โอเค
ครับ
ก็ต่อยดีวันนี้ก็ต่อยดี ไม่ชี้ซัวเดินก็ออกอาวุธตะโต้ตลอด อ่า แล้วดู ดูอาการบอบช้ำเลยดูการโดนอาวุธของใครใครจะโดนนะมากกว่า มันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละอย่างว่า เรามันลูกหม้อเขา จะยุบค่ายอยู่แล้ว เขาเอามันแล้ว
สู้ๆผมเลยอย่าเพิ่งยุบ
อืม
ทำให้เด็กๆไว้ก่อน
มันสู้ไม่ไหวหรอกโดนอย่างนี้ อะไรที่อะไรที่ว่าเขาเอาได้เขาเอาหมดแล้ว
เป็นกำลังใจให้พวกหนุ่ยครับผม
ดูกันเอาเองด้วยกัน
บังคิง วันนี้ก็
ผมพูดเยอะก็โดนด่าอีกไปไปโน่นผมก็โดนด่า
เชื่อว่า คนที่ดูเราก็คงคงไม่มีอะไรจะพูดนะเราอยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับน้องวันนี้
ก็ขอบคุณแฟนมวยทุกคนที่ช่วยเชียร์ครับไฟต์นี้ทำหน้าที่ครับฝากติดตามกันต่อไปครับ
ให้กำลังใจบางหนุ่ยหน่อยบางหนุ่ยเริ่มท้อแล้วอ่ะ
ครับ
อยากพูดอะไรกับบางหนุ่ยครับวันนี้ถึงแม้ว่าไม่ชนะแต่ว่าเราทำเต็มที่แล้ว
สู้ ครับสู้สู้ไปด้วยกันครับ
อ่าบางหนุ่ยเห็นน้องไหมบอกสู้ด้วยกันบางหนุ่ยสู้นะ
สู้สู้สู้
เอานะ ต้องมีวันของเราเชื่อผมดิ อ่ะเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับผมสู้ๆครับ
โดนบีบจนเน็ตเขียวมันแล้ว